สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สี่สิบเก้าบาท ดอทคอม นะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ แฟนเพจรวมถึงสมาชิกใน YouTube นะคะ ที่กดติดตามนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับสติ๊กเกอร์ของที่ร้านนะคะ วันนี้เราจะมา แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับงานของตัวสีพิเศษละกันเนาะ เป็นสีพิเศษ ซึ่งทางร้านเนี่ยว่าเรารับเนี่ยสีอะไรบ้างที่เรารับ สีพิเศษในที่นี้คือเป็นงานที่ทำในส่วนของลักษณะเป็นสี เช่นสีความเป็นพรีเมียมนะคะ โดยเฉพาะสีโรสโกล สีสีทอง แล้วก็สีเงินนะคะ ที่ทางร้านรับผลิตอยู่จะมีอยู่สี่ สี่ สามสีนะตอนนี้นะคะ ก็คือสีโรสโกลนะคะ สีโรสโกล สีทอง และก็สีเงินนะคะสำหรับในคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้กับคุณลูกค้าที่กำลังอยากจะทำสติกเกอร์นะคะว่า ตรงนี้เนี่ยร้านสี่เก้าเนี่ยจะทำรับทำด้วยไหมนะคะ ตรงนี้เราก็เลยทำเป็นคลิปนะคะหนึ่งคลิปไว้สำหรับให้กับคุณลูกค้าเห็นตัวอย่างด้วยว่าสีโรสโกเป็นแบบไหน สีทองเป็นแบบไหน แล้วสีเงินเป็นแบบไหนนะคะ จะได้เห็นภาพ เราก็เลย นำตัวอย่างงานนะคะ ขึ้นมาให้คุณลูกค้าได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์สีเงินนะคะ สีเงิน หลายๆคนเนี่ยอาจจะถามว่า เอ๊ะ สีเงินนี่จะเป็นหน้าตาแบบไหนนะ มองไม่ค่อยออก เวลาอาจจะถ่ายในภาพอาจจะมองไม่ค่อยออก เดี๋ยวดูคลิปตามเราเลยนะ พยายามจะใช้มุมกล้องอ่าพลิกให้ดูนะคะว่าสีเงินนะคะ ตรงนี้นะคะคือสีเงินนะคะ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้คือสีเงิน เดี๋ยวดูพร้อมกันเลยนะ เห็นไหมคะ ค่อยๆพลิกดูนะ นี่ค่ะ อันนี้คือเราก็มีสีเงินบริการให้กับคุณลูกค้าด้วย ท่านใดที่ต้องการจะทำสติกเกอร์สีเงินแบบนี้ล้วนๆแบบนี้เลยนะ คือสีเงินที่เราทำเนี่ยจะไม่มีสีอื่นผสมนะ เป็นสีล้วนหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นหรือว่าตัวหนังสือ หรือแม้แต่ไอคอนอ่าไอคอนภาพอะค่ะ ตัวนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูสีโรสโกว่าเป็นแบบไหนนะคะ สีโรสโกนะคะ เป็นรูปหัวใจแบบนี้เลย สีโรสโกเห็นไหมคะ อันนี้จะเห็นชัดมากเลยนะคะเนี่ยสีโรสโกค่ะ สีพรีเมียมเหมือนเดิมค่ะ สีโรสโก ส่วนใหญ่ถ้า ไปในแบรนด์เครื่องสำอางอะค่ะ จะเห็นสีโรสโกบ่อยมากเลย เพราะว่าเป็นสีที่แบบดูแบบว่า เหมาะกับความเป็นผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็งานแต่งงานเนี่ยใช้เยอะอยู่นะคะในส่วนของสีต่อไปก็คือสีทองนั่นเองค่ะ สีทองที่เราทำเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เราพยายามที่จะ ลงสีสีทองให้คุณลูกค้านะ เพื่อว่าอยากให้ลูกค้าเห็นว่าสีทองอะคือสีสีประมาณไหนนะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเราลองลองทำตัวอย่างแล้วก็เจาะตัวหนังสือข้างล่างให้ให้ดูนะ เห็นไหมคะว่าตัวฟอนต์นะคะก็จะมีผลเหมือนกันนะ ถ้าฟอนต์แบบ บางมากไปอ่ะเวลาเจาะช่องแล้วอ่ะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ตรงนี้แนะนำว่าควรจะหาฟอนต์หนาๆหน่อยดีกว่าเนาะอ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของอ่าสีเงินและสีโรสโกลด์ไปแล้วนะ สีทองเรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมดสามสีนะคะ คุณลูกค้าที่เราให้บริการอยู่นะคะ ท่านใดกำลังอยากทำสติ๊กเกอร์หลากสีอย่างเงี้ยสีพรีเมียมแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าสีพรีเมียมแล้วกันสีพิเศษ สีที่อ่า จะต้องใช้เครื่องหรือว่าเครื่องมือในการผลิตนั่นเองนะคะ ก็คือสีพิเศษสามสีนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า เนื่องจากสีสามสีเนี่ย บางบางร้านเนี่ยจะมีเป็นสีเงินก็จริงนะ แต่อาจจะไม่ได้แบบสีฟอยล์แบบเป็นฟอยล์เงินสวยแบบเนี้ยก็คืออาจจะไม่มีนะ แต่ว่าที่เราใช้เราใช้เป็นฟอยล์นะคะ เป็นสติ๊กเกอร์ฟอยล์ค่ะ เป็นตัวฟอยล์แล้วก็ลงบนเนื้อสติ๊กเกอร์ใสอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าก็จะได้สีทองที่เห็นตามทั่วไปนั่นคือสีทองก็คือทองเลย แบบที่เราพลิกให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ rose gold ก็คือสี rose gold เลยแบบนี้เนี่ยค่ะ ดูในคลิปนะคะ เราจะพยายามพลิกให้ดูเนี่ยสีจะได้เป็นแบบนี้เลยนี่คือสีทองนะคะ ตัวนี้คือสีทอง นะคะ แล้วก็สีเงินก็คือสีนี้ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยลูกค้าจะได้มันวาวแบบนี้ทุกตัวเลยนะคะ ทั้งสามสี ตรงนี้เรารับผลิตนะคะ ซึ่งจะรับผลิตเป็นแบบแผ่น เอ สี่ แล้วมีขั้นต่ำในการผลิตนะ เนื่องจากว่าตัวนี้ต้องใช้กระบวนการในการทำอย่างที่เราบอกค่ะว่าเราจะใช้ระบบการเคลือบร้อนนะคะ ตัวหนังสือและงานจะไม่ได้นูนขึ้นมาเหมือนบล็อกเหมือนบล็อกลงพิมพ์นะคะ เราทำเป็นลักษณะเหมือนงานปริ้นลงบนสติกเกอร์ ใสอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นงานสำหรับคนที่อยากแบบใช้งบประมาณ หลักพันนิดๆอะค่ะก็สามารถทำสติกเกอร์เหล่านี้ได้แล้วนะ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ขึ้นบงขึ้นบล็อกอะไรเงี้ยเสียเวลานะ เราก็สามารถผลิตได้ด้วยตรงนี้นะคะ ส่วนใครสนใจอยากจะทำแล้วก็มีแบบมาแล้วแล้วอยากให้เราดูช่วยดูว่าทำได้หรือเปล่า อันนี้ก็คือ add ไลน์แอดนะคะ ไลน์แอดของเราจะมี คิว อาร์ code อยู่หน้าปกของ YouTube เลยนะคะ ก็สแกนแล้วก็ add หาเราแล้วก็ส่งงานให้เรานิดนึงว่างานที่อยากได้เนี่ยประมาณไหนว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ มาบอกเรื่องราวของการให้บริการในส่วนของสีพิเศษแบบนี้นะคะ รับทำด้วยนะ ก็ท่านใดสนใจก็สอบถามกันมาได้ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณสำหรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ